สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านตุ๊กตาพันไม้นะครับผม วันนี้มีกุหลาบใหม่มาลงแล้วนะครับผม ไม่ได้ขายกุหลาบมา น่าจะรวมๆสามเดือนนะครับ วันนี้ก็จะมีพวกกุหลาบใหม่มาลงเลย สวยๆนะครับผม วันนี้ก็ จะเป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันที่ถ่ายคลิปวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับผม มีกุหลาบมาลงใหม่ ต้นไม่สูงมากนะครับ ประมาณเลยเอวมาหน่อยๆ แต่สวยนะครับ ดอกยังไม่โตมากแต่ว่าสวย ฟอร์มสวยๆกันเลยนะครับ นี่ดอกกำลังเบ่งบาน ก็จะมีพวกพันธุ์บีช็อป กุหลาบพวง กุหลาบเลื้อย ชัวเอมานูเอล พวกนี้นะครับ เยอะนะครับ บางสายพันธุ์ก็ลืมชื่อแล้วนะครับ ผมไม่ได้ขายมาสักสามเดือนก็ลืมชื่อไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอจำได้บ้าง เป็นบางสายพันธุ์ ครับ โซนนี้ก็จะเป็น ตูมๆเลยนะครับผม ดอกตูมๆกำลังแย้มงามๆเลยนะครับนี่ สวยงามนะครับ กุหลาบ ปลูกตอนไหนก็สวยนะครับ แต่ว่าดอกอาจจะเล็กลงหน้าร้อนนะครับ เนี่ยพวกดอกสีม่วงๆ พวกพันธุ์บลูริเวอร์นะครับ นี่ก็ ลงไม่เยอะนะครับ เที่ยวนี้มันลงอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยต้นนะครับผม นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบกุหลาบก็มาแวะ ชมแวะซื้อกันได้นะครับผม ซื้อไปปลูกกันได้นะครับ ตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะครับ ร้านตุ๊กตาพันไม้ ผมจะพาชมแปลง ประมาณนี้นะครับ สวยๆกันเลย ดอกยังไม่ใหญ่มากนะครับ กุหลาบจะดอกใหญ่แล้วช่วงหน้าหนาวนะครับผม หน้าหนาวนี่ดอกใหญ่แน่นอน นี่นะครับ ก็มีต้นไม้หลากหลายนะครับ มีเป็นมะลิก็มีนะครับ มะลิจันทบูรณ์ พวกต้นคูลิ่งลาเวนเดอร์ก็อยู่โซนนู้นนะครับ นี่โซนฤาษีผสม มีหลากหลายชนิดนะครับ ต้นไม้ที่ร้านตุ๊กตาพันไม้นะครับ ตลาดต้นไม้คลองสิบห้า กุหลาบทั้งร้าน ยังไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้ก็จะลงน้อยๆหน่อย นะครับ มาแวะซื้อแวะชมกันได้ครับ โอเคนะครับผมก็จะพาชมกันประมาณนี้นะครับ ไว้คลิปหน้าไว้พบกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ